ครับสหายแล้วครับ ก็ได้อ้อมหนึ่งเนาะนี่
โอ้โหอมใหญ่
อ่ะน้องเปิง
<laughs> โอ้โห
ไอตัวนี้อ้อมใหญ่หน่อย
ครับผม
มันนี่ไปอ้อมใส่ อ่าใส่ขี้เพี้ยใส่ดี
โอ้โหครับผม
น่าที่แซ่บ สวัสดีครับลุงเตี้ย Channel คุณผู้ชมที่รักครับท่านที่อยู่ทางบ้าน นะครับสหายรักของลุงเตี้ยครับอ่าวันนี้จะผัดเผ็ดปลาไหลเนาะนี่ครับ อันนี้ปลาไหลฝากไว้แล้วพี่น้อง ฝากไว้แล้ว
โอ้โหครับผม
ต้องใส่ใส่ ไส้มันนี่มีมี ดีนำ
ครับผม
นี่ครับดู
โอ้โห
วันนี้จะผัดเผ็ดเนาะวันนี้ลุงเตี้ยจะผัดเผ็ดปลาไหลใส่ใบยี่หร่า
ครับผม
นะครับใบยี่หร่าเนี่ยร้อน อืมแล้วก็เครื่องแกงเครื่องเทศปกตินะครับ
โอ้โหหนักหน่วงอะ
อ่า จะหนักหนักหน่อยก็มีพริกไทยมีดีปี แล้วก็พริกกะเหรี่ยงที่สำคัญนะครับ
ครับ ครับผม
สูตรสูตรลุงเตี้ยส่วนมากจะ เร่งความความร้อนด้วยพริกกะเหรี่ยง
ครับผม
นะไม่ใช่ธรรมดากะเหรี่ยงดอยบนดอยนี่เผ็ดจัด
<laughs>
อืมถ้าอยู่ข้างล่างไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ อ่าถ้าอยู่ที่นู่นละเอออี <laughs> เต็งเนยไว้น่ะ <laughs> เออ เอาเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผัด ผัดเผ็ดปลาไหลวันนี้ผัดเผ็ดปลาไหลใบยี่หร่าเนาะอ่าเมนูแซ่บๆก็ไปหามาเมื่อตอนสามโมงเนาะน้องเปิง
ครับผม
เรากลับมาประมาณสามโมงได้สามโมงครึ่ง
ได้ครับ
ประมาณสามโมง
มาถึงก็จัดเลยครับ
ถึงก็จัดเลยสับสับสับเสร็จก็จะผัดเผ็ด เนาะ ผัดเผ็ดแซ่บๆสักมื้อหนึ่ง แล้วก็แล้วก็ยังมีอ่าพิเศษอีกพรุ่งนี้นะครับฝากสหายรักติดตาม อ่าดู พรุ่งนี้อีกนะครับเราจะไปปิดคลิปนะครับพรุ่งนี้จะไปเก็บปลาไหลอีกที่หนองเดิม
ครับผม
เนาะที่หนองอ่าหนองค่ายชายแดนเนาะหนองนี้เขาเรียกว่าหนองค่ายชายแดนเก่า นะครับทางน้ำเขื่อนนู่นนะครับทางกลุ่มกลุ่มชุมชนหลังเขา
ครับผม
อันนี้ก็ได้ละ ทำเยอะเกินไปจะไม่ได้เคี้ยวไม่ถูกพริก
ครับผมครับมีผู้ช่วยครับผู้ช่วยน่าดูเลยยุ่งน่าดูเลยเอาทำอะไรครับผู้ช่วยครับผม
อ๋อ ผู้ซอยหัน
เออเออทำอะไรครับผม
เออกำลังดูลุงเตี้ยครับ
อ๋อ กำลังดูลงเตี้ยครับผมโอเค
อ๋อกำลังจะผัดเผ็ดปลาไหล
ครับผม อ๋อ ผู้ช่วยนี่ผู้ยุ่งนะครับทั้งผู้ยุ่งทั้งผู้ช่วยเลยครับ
<laughs> นี่เตาถ่านธรรมชาติ งวดที่แล้วทำอะไรผัดเผ็ดนก
ผัดเป็ดนกก่อนเนี่ย
ผัดเผ็ดนกกระทา นกกระทาก็อร่อยดีมันดีเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ ไอ้ ชูรสเจ
ผงเจนะครับไม่ใช่อืม
ผงนัวผงผงเจ
ครับไม่ บัน
ผงเจแต่ผัดเผ็ดปลาไหล
ครับผม
เข้าท่าอยู่ อันว่าเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ ผัดผัดเผ็ดแซ่บๆเด้อเถ่าเอ้ย พี่น้องพี่น้องสหายรัก ท่านที่อยู่ทางบ้านเนาะ วันนี้ผัดผัดเผ็ดแซ่บๆผัดเผ็ดแซ่บๆให้
แย่แล้ว
บรรดาคอแซ่บทั้งหลาย
อื้อหือ
โอ้ย
น้ำลายไหลเลยต้องเป๊กอะสักเป๊กอะ
เออน่ะ สักเป๊กนะอื้อหือ แม่ลืมกินกลับเลยว่ะ
<laughs> ครับ
ผัดเผ็ด
ไอเดียว
เออห้อนหลายห้อนนานขนาด
โอ้ฮ้อนกันนะคะ
มากๆครับ
หาสามแปด
สุดเด็ดสุดเด็ดครับ
ฮะ
หาสามแปด
อืมอืม
แล้วก็ เจ็ดสองเจ็ดสามมาหลุมกัน
กลิ่นมาแล้วครับผม
มันน่ะเป็นนั่นฮะ
อ่าใส่เนื้อปลาไหลแล้วใส่เนื้อปลาไหลแล้ว
เริ่มมา
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดปลาไหล
ลองไปบนหัวมันหาด้วย
เดี๋ยวค่อยใส่ใบยี่หร่า
ครับผม
ผัดให้หอมตรงนี้ก่อน
นายบอกไม่อร่อยไงเตี้ย
กำลังกำลังดิ้นอยู่เลยสหายหางดิ้นดอกแดกดอกแดก
อืมน่ากิน
อ่า พี่ปั่นรอแป๊บนึง นี่กำลังมาครับผม มาแล้วเริ่มมาแล้ว
กำลังจะหอมแล้วแป๊บนึง
อืม
อ่ะ เริ่มหอมยัง นั่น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 น่ะ นักชิมมาแล้ว
นะชิมมาแล้ว
ดูนั่นแหละน่ากิน
ครับผม มาแล้วกึบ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 ครับแตกแล้วเริ่มเดือดแล้วครับผม
เดือดแล้ว
บลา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 
อืมกินมาแล้วครับพี่
อืมเพิ่งจะเดือดนี่ มันมาแล้วเว้ย มันมาอีกแล้วมันมากับความเมา <laughs>
เมื่อวานพี่ก็บอกว่าไม่ได้เอาเส้นเมาออกอะพี่
เออว่าเอาเส้นเมาออกว่ะวันนี้เราเอาเส้นเมาออกแล้ว
<laughs>
<laughs> เออ ถ้าลืมไม่ไม่เอาเส้นเมาออกไม่ได้ กินผัดเผ็ดปลาไหลเส้นไฟไม่เป็นว่ะ เมานะดูเลยปวดหัวเลย